สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะเราไปอัปเดตเรื่องราวของคุณหยวนปิงเหยียนกันนะคะเธอปรากฏตัวครั้งล่าสุดนะคะแล้วก็มีเหมือนชาวเน็ตเขาไปเจอเนาะก็มีการถ่ายรูปขึ้นมาเอาไว้บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของผู้ที่ไปพบเห็นด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าคุณหยวนปิงเหยียนเองยังรูปร่างสวยงามแล้วก็หน้าตาน่ารักนะคะยิ้มหวานๆอยู่เลยค่ะเธอนั้นสนุกกับการกินหม้อไฟกับเพื่อนๆในวงการบันเทิงด้วยนะคะยังคงมีการคบค้าสมาคมแล้วก็นัดพบกันเป็นบางครั้งบางคราแล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ของเธอนะคะด้วยอาจจะเป็นทรงผมเนาะไว้ผมมาแล้วก็ผมยาวมากยิ่งขึ้นทำให้ดูว่าหยวนปิงเหยียนนั้นหน้าตาหวานมากเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคุณหยวนปิงเหยียนนั้นนะท่านที่เข้าวงการจีนมาใหม่ๆเนี่ยแบบในตอนเนี้ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาอาจจะพลาด รู้จักกับคุณหยวนปิงเหยียนไปนะคะจริงๆเธอเป็นดาวรุ่งนะ แต่ว่าเนี่ยแหละเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งมีปัญหากับทางค่ายนะคะ <laughs> พอมีปัญหากับทางค่ายแล้วปัญหาต่างๆก็ตามมาแล้วก็บังเอิญว่าในตอนที่เธอแบบจะออกไปดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของภาษีนะคะก็มีการตรวจสอบแล้วนะคะแล้วก็ตรวจสอบอีกเนาะก็2รอบกันเลยทีเดียวก็โดนเนาะก็ถือได้ว่า มีความผิดจริงนั่นเองก็ทำให้โดนแบนออกไปจากวงการบันเทิงจีนนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามน่าเสียดายนะสำหรับคุณหยวนปิงเหยียนแอดวานขอบอกเลยเธอเป็นคนที่แบบเป็นคน sensitive จึงสามารถที่จะเข้าใจบทบาทนะคะตีความบทละครได้อย่างดีทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีหน้าตาน่ารักด้วยนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับพระเอกหลายๆท่านเลยแต่ก็มีบางเรื่องที่ก็ไม่ได้ on air ถ่ายไว้แล้วก็ไม่ได้ on air ก็เปลี่ยนหน้าตานางเอกไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันนะคะวันที่4กันยายนปี 2025 ที่ผ่านมานะคะคุณหยวนปิงเหยียนนะคะในเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าตอนนี้อายุ 33 แล้วนะคะแล้วก็คุณหยวนปิงเหยียนเองก็ได้มาเจอนะคะกับคุณซิซิเลียจางแล้วก็มาเจอกับคุณหลายควานหลินด้วยก็นัดมาเจอกันกินหม้อไฟนะคะคุณหยวนปิงเหยียนนั้นจบการศึกษาจากสถาบันการละครเซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็โด่งดังมาจากซีรีส์แนวจีนย้อนยุคนั่นเองโดยเฉพาะหลิวลี่นะคะเรื่องนั้นก็ควงคู่กับคุณเฉิงอี้เลยดังไปทั่วเอเชียเลยนะคะมีศักยภาพที่จะเป็นดารารุ่นใหม่ที่ได้รับความนิยมนะคะแต่ว่าก็น่าเสียดายที่ก็พลาดไปในเรื่องของภาษีซึ่งจริงแล้วตัวเธอก็คงไม่รู้หรอกเพื่อนๆเธอเป็นนักแสดงไงทำงานอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ทีมงานนั่นเองซึ่งมีความไม่รอบคอบในเรื่องสำคัญแบบนี้นะคะทำให้โดนถึง2ครั้งด้วยกันเกี่ยวกับปัญหาภาษีนั่นเองก็ทำให้เธอก็โดนแบนไปนะคะยุติบทบาทในวงการบันเทิงอย่างสมบูรณ์ในปี 2023 นะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือโดนหยุดงานมาก่อนแล้ว เพราะว่าครั้งที่1ถูกไหมพอครั้งที่1ตรวจสอบแล้วเฮ้ยมีข่าวว่าจะผ่านนะโอเค จากนั้นก็เหมือนมีการให้ยื่นอีกครั้งเหมือนมีการแบบ อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรอว่าโอเคยื่นครั้งต่อไปมันจะถูกต้องอะไร 100% หรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าพอยื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะมันก็มีปัญหาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาเรื่องภาษี2ครั้งด้วยกันก็ทำให้ลากยาวมาเลยจากตั้งแต่ปีช่วงแบบ2ปี2021ใช่ไหมคะลากยาวมาจนถึง2023อะไรเงี้ยก็คือหายไปอย่างแท้จริงเลยนะคะหลังจากนั้นก็ไม่มีใครแล้วก็รวมทั้งนักข่าวก็ไม่ได้พูดถึงคุณหยวนปิงเหยียนเลยนะคะจนกระทั่งในเดือนกันยายนเนี่ยแหละค่ะปี 2025 นะคะก็อย่างที่บอกเนาะข่าวลงวันที่4นะคะเพื่อนๆก็เธอนั้นถูกพบเห็นที่ปักกิ่งนะคะกำลังเพลิดเพลินไปกับหม้อไฟกับเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะพร้อมกับโพสต์อัปเดตนะคะเกี่ยวกับขบวนพาเหรดทหารบนโซเชียลมีเดียด้วยค่ะก็ทำให้นะคะเหล่าบรรดาผู้คนก็นึกถึงอดีตดาราสาวผู้นี้ที่หายเงียบไปนานเลยนะคะตามปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปการที่เหล่าคนดังที่แบบออกจากวงการบันเทิงไปแล้วมาอัปเดตข่าวๆต่างๆอย่างเช่นบนเหวยป๋อหรืออะไรเงี้ยจะส่วนใหญ่จะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการที่แบบกำลังจะกลับมาหรือเปล่านะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ใช่กรณีของหยวนปิงเหยียนเพื่อนๆค่ะ <laughs> เพราะว่าโอกาสนะคะที่จะ comeback มาเป็นศูนย์ไม่ต้องมีศูนย์จุดเท่าไหร่ก็คงเป็นศูนย์ไปเลยเพราะว่ามีรุ่นพี่ซึ่งเขาก็ค้างเติ่งมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณฟ้านปิงปิงเองเนาะหลุดพ้นมาทุกอย่างแล้วก็จริงแต่ก็ไม่สามารถจะแบบมามีผลงานด้านซีรีส์หรืออะไรได้อีกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ยังมีผู้ชายก็อย่างคุณเติ้งเหวยด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็น่าเสียดายเนาะเอาละค่ะเพื่อนในวงการนะคะที่มาเซิร์ฟหม้อไฟ <laughs> มาโซยกันนะคะกับคุณหยวนปิงเหยียนก็มีคุณ หมี่เล่ด้วยนะคะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนสมัย วิทยาลัยมหาวิทยาลัยของเธอแล้วก็เคยร่วมงานในเรื่องของ Wish You Well นะคะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่คุณหยวนปิงเหยียนนั้นจะแบบออกจากวงการบันเทิงไปคือถ่ายไว้แต่ก็คงไม่ได้ on air หรอกเพื่อนๆแล้วก็กรณีของคุณหยวนปิงเหยียนแตกต่างจากซ่งจูเอ๋อนะเพื่อนๆซ่งจูเอ๋อเองก็คือตรวจสอบแล้วนะแล้วก็ผ่านทุกอย่างนะคะจริงๆหลังจากตรวจสอบปุ๊บเนี่ยเขาก็รออีกปีหนึ่งเพื่อนๆสังเกตไหมเพราะฉะนั้นซ่งจูเอ๋อจะเงียบไปถึง2ปีกันเลยทีเดียวนะคะก็โดน freeze ไว้ก่อนเนาะจนกว่าที่จะผลจะออกมาเพราะฉะนั้นพอตรวจในการยื่นครั้งที่1โอเคไม่มีปัญหาแล้วก็ต้องรออีกปีถัดมาเพื่อจะดูว่าการยื่นภาษีนั้นมันเรียบร้อยดีหรือเปล่า 100% คลีนไหมอะไรไหมนะคะก็สรุป2รอบที่ยื่นไปของซ่งจูเอ๋อ2ปีก็ผ่านหมดนะคะแล้วหลังจากนั้นซ่งจูเอ๋อก็ได้แบบ กลับมาทำงานเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ก็จริงทางรัฐบาลเขาก็ให้โอกาสแล้วล่ะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าต้องไม่แบบมันต้องไม่ผิดอะ <laughs> ถ้ามันผิดแล้วจะทำยังไงใช่ไหมล่ะเอาละค่ะแล้วก็ถามว่าหยวนปิงเหยียนโดนฟ้องไหมนะคะก็โดนฟ้องนะเพื่อนๆจากเรื่องไอ้นั่นน่ะที่ตอนแรกถ่ายทำเป็นพระเอกนะคะคู่กับคุณหลิวเฉียวี่นะคะแล้วก็ต่อมาเปลี่ยนนะคะเป็น ต้องใช้หน้านางเอกทั้งเป็น AI บ้างแล้วก็เอามาถ่ายซ่อมด้วยนะคะคุณหูอี้เฉียนนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คือไปฟ้องทีมผู้ผลิตฟ้องหยวนปิงเหยียนนะคะแล้วก็ ผลของคดีนะคะวงในบอกว่าหยวนปิงเหยียนแพ้คดีแล้วก็เธอก็ขายบ้านค่ะขายทรัพย์สินเป็นขายแค่บ้านหลังเดียวนะคะเพื่อเอามาชดเชยกับเงินที่จะต้องจ่ายซึ่งก็ประมาณ หลายสิบล้านเหมือนกันเนาะตามข่าวที่แบบเขาบอกเขาอ้างตัวเป็นวงในนะคะแต่ว่ายังมีบ้านอยู่นะไม่ต้องกังวลนะคะคุณหยวนปิงเหยียนเธอ ก็ไม่ได้จนเพื่อนๆค่ะนะเธอก็แสดงมาในช่วงเวลาหนึ่งก็มีเงินเก็บบ้างอะไรบ้างแล้วก็ยังมีบ้านอยู่อย่างดีนะคะเธอก็ขายไปแค่หลังเดียวเท่านั้นค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทางฝ่ายของทีมงานเองนะคะเขา ก็มีความเขาเรียกว่าอรุ่มอร่วยปณีประนอมกันนั่นแหละนะคะเพราะว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นคดีความแล้วเนี่ยนะคะทางด้านของคุณหยวนปิงเหยียนยังได้แบบโพสต์ขอบคุณน่ะทนายความซึ่งเป็นทนายความจากทางทีมงานนะคะที่แบบแนะนำมาให้เธออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นการจบด้วยดีเนาะระดับ10กว่าล้านนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็แน่นอนว่านี่ก็เป็นผลกระทบเนาะจากการที่ต้องออกจากวงการบันเทิงอย่างกระทันหันนะคะงานที่รับผิดชอบไว้ก็ต้องจ่ายก็ต้องมีราคาที่ต้องโดนปรับด้วยอะไรด้วยนะคะถึงแม้ว่าเธอต้องจ่ายเงินชดเชยหลายสิบล้านนะคะแต่ว่าคุณภาพชีวิตของหยวนปิงเหยียนเองก็ไม่ได้รับผลกระทบแม้แต่น้อยนะคะเธอก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสบายๆนะคะเธอก็ไปเที่ยวเนาะฝรั่งเศสไปเที่ยวต่างประเทศมาเป็นปกติของเธอเธอทำกิจกรรมนะเพราะเธอมีไว้ป๋อไงเพื่อนๆไปติดตามเธอกันได้ถ้าคิดถึงเธอนะคะเธอขี่ม้านะคะท่องเที่ยวถ่ายภาพนะคะแล้วก็รูปลักษณ์ของเธอเธออวบขึ้นแต่เธอสวยนะเพื่อนๆคืออวบในลักษณะที่เป็นคนปกติอ่ะไม่ใช่เป็นดารานะดาราก็คือต้องแห้งๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้เธอก็มีกงมีแก้มมีเนื้อขึ้นมาหน่อยหนึ่งนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแล้วเนาะการแต่งหน้าอะไรก็ไม่ได้มาจากช่างแต่งหน้าในกองแล้วเพราะฉะนั้นการแต่งหน้าก็จะเป็นในแนวปกติของคนทั่วไปซะมากกว่านะคะนอกจากนี้แล้วในช่วงที่ผ่านมาของวงการบันเทิงก็ยังมีดาราอีกหลายๆท่านอย่างที่พวกเราคิดถึงกันเนาะคุณเติ้งเหวยเองนะคะแต่คุณเติ้งเหวยเขาก็มีธุรกิจหลายอย่างเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ลำบากแต่เขาก็คงจะรู้สึกเศร้าเพราะว่าเติ้งเหวยเองก็ชอบในการที่จะแสดงมากเลยแล้วก็เขาก็เป็นคนหนึ่งซึ่งก็เป็นดาวรุ่งเช่นเดียวกัน เพราะว่าโหยเขาก็ดังเนาะจับมือกันดังมากับคุณหยางจือในเรื่องมัทุรสนะคะหวานล้ำแล้วก็เรื่องนั้นดังทุกคนแม้กระทั่งคุณหลัวนะคะคุณหลัวอินซีของพวกเราก็ดังมาจากบทพระรองด้วยนะดังจากบทพระรองนะคะพ่อปานน้อยของพวกเราคือดังทั้งเรื่องอะค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้วก็เหลือเพียงแค่คุณหยางจือกับคุณหลัวอินซีเท่านั้นที่ยังคงโลดแล่นอยู่นะคะส่วนคุณเติ้งเหวยก็โดนเรื่องของภาษีไปเช่นเดียวกันนะคะแต่เราก็เข้าใจนะก็คือด้วยความที่คนจีนเนี่ยคนเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องราวของผลประโยชน์เรื่องราวของเงินทองถ้ามีคนมารักมาชอบเยอะๆแล้วมันสร้างอิทธิพลได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วศิลปินก็จะเป็นอาชีพพิเศษที่จะโดนเพ่งเล็งในเรื่องของเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในแง่มุมหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทำอะไรที่พลาดขึ้นมาก็จะต้องจ่ายเยอะต้องจ่ายเยอะนะคะนั่นคือผลที่ตามมานั่นเองค่ะเอาละค่ะต้องปกป้องชื่อเสียงให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องระมัดระวังควบคุมข่าวลือให้ดีด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ